เข้าเฝ้าทันที
สงสัยจะมีคนมาเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน เฮ้ย มึงมาผิดงานปะเนี่ย
มาถูกแล้วครับ
กูว่ามาผิดงานนะมึงพาท้าวเวสมาทำไมเนี่ย ไอ้บ้าท้าวเวสบ้านมึงเป็นตุ๊ดเหมือนกูเหรอ
ไม่ใช่ครับเมื่อกี้รู้สึกผิดเลย
รู้สึกผิดอะไร
ไปเข้าห้องน้ำมาเผลอไปล็อกห้องใครก็ไม่รู้ผมอะ
ไปล็อกของใครเขา
มึงเหรอ
ก็เขากรรมการบอกกลัวหมาเข้าผมก็เลยปิดประตูให้เขา
กูเคาะอยู่พักมึงว่าจะมีใครมาเปิด
เอาขอความช่วยเหลือไง
เออโหแล้วนั่งเหงื่อแตกพักเลยข้างใน อ้าวเหลือเกินมึงเป็นใครนะไปชวนคุยไอ้บ้า
อ๋อเป็นคนล็อกห้องน้ำครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่มึงเข้ามาในเมืองได้ยังไง
เอาเป็นอาหารนะเซ่
เป็นทหารเหรอชื่ออะไรเนี่ย
ผมอะ
เออ
ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป
คุณ
.4 ผมสัญจรจากดอนเจดีย์
เสียงแหบๆงี้ เออ
สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่า
คนเดียวเลยเสียงแหบๆนี่
ใคร
อ่างเชิงเชิง
อ่างที่ไหนอะ
สายัน
เอาสายันเหรอ
น้าเป็นใครมาทักผมมั่วซั่ว
จำผมไม่ได้เหรอ
ใครแล้วพระขนตาแวบ แต่ตาหวานเชียวชื่ออะไรเนี่ย
แม่ดอกบัวที่อยู่ ในสา
เสียงแห้งเลย รับได้ด้วย
จะบ้านคอยพาหรือบ้านคอยเนน ถ้าบ้านคอยพี่
เฮ้ย ไฟตก
ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล
ไม่ยังได้ไม่ยังได้เสียงอยู่
อะไร
อุ้ยร้องได้ไง
มึงบ้าปะเนี่ยใคร
เคลลี่
แม่งเอ้ย
อะไร
หมดอนาคตแล้วพวกเรา
อะไรอะไรอะไร
ทำไมอ่ะ
มึงเล่นลิเกยังไงให้คนดูหลับ
เอ้ย ขอพักสายตา
แม่คนนี้รวยแน่รวยจริง
มึงรู้ได้ไงว่ารวย
ทำไมรวยจริงจะมาเช่าเก้าอี้วัดนอนเหรอ เป็นกูก็นอนอยู่บ้านไปแล้ว
และเช่าทีสี่ตัวเลยนะกะนอนเหยียดยาวเลยแก อย่าไปอำเขาดิเออ
แม่ตื่นก่อนตลกออกแล้ว
ครับ ตลกแล้วอย่างนี้กูจะกล้าเล่นไหมเนี่ย
แม่ตื่นแล้วแม่ตื่นแล้ว
แม่เสร็จแล้ว
อันนี้เพื่อนผม
เพื่อน
ครับผม
ชื่ออะไรเรา ชื่ออะไร
ได้ไอ้นี่
นะ
ฮะ
ลองเหลือ
ล่องเรือมาหารักสักคน
ล่องเรือมา รักสักคน
รวยหรือจนให้ใจรักแน่
รวยหรือจนให้ใจ รักแน่
เจ็ดหน้าน้ำ
เจ็ดย่านน้ำ
และลอยลำแคว
และลอยลำแคว
สอดสายตาแล
สอดสายต แล
หาหญิงรักจริงหนึ่งนาง
หาหญิงมึงร้องไปเลย
ที่สงสารหารักมาก
ร้องจริงด้วย
กบาจี
อะไรอ่ะ
เขาประชด
ยอดหลัก
ชื่ออะไร ยอดรัก
ยอดรักที่พี่ชื่อเมื่อกี้
ปากก็เรียก
สับสนชื่อกันไป
อันนี้
เฮ้ย
มาเอาหมูเด้งเข้ามาได้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ใครเนี่ยมาเนี่ยนี่
เมียเขาเมียเขา
เฮ้ย
มีเมียแล้วเหรอ
เมื่อไหร่จะเลิกกับกูเนี่ย
เฮ้ยกดเหล็กกดเหล็ก
ไอ้นี่บอกเลยนะบอกเพื่อนมึงทุกคนในทหารใหม่นะ
ครับ
ต่อหน้าผู้ที่นั่งห้ามพูดว่าฉีกแหกแตกเวอร์วะ
ได้พี่
เข้าใจไหม
ครับ
ไป
ขอเดชะ ตอนนี้
สักกริน
กระหม่อมเช่นศักรินมาเข้าเฝ้าแล้วพุทธเจ้าค่ะ
ที่ให้ไปรับสมัครทหารใหม่มาได้เรื่องว่าไงบ้าง
ทหารใหม่มาแล้วมีฝีมือด้วยกันทั้งนั้นเดี๋ยวอยู่ทางด้านซ้ายพุทธเจ้าค่ะเดี๋ยวรอให้เสด็จพ่อเสด็จแม่พระองค์ท่านเสด็จมาครบก่อน
ดี ได้
เดี๋ยวแนะนำทีเดียวเลยพุทธเจ้าค่ะ
แหม ไปขอที่อื่น นู่นเลยหอระฆังไปเลย ขอนู่นเลย อะไรแล้วทำไมไม่ตะไม่เตรียม รู้ว่าจะออกทำไมไม่ตะไม่เตรียม
แขนมีแขนเดียวพี่ทำอะไรไม่ว่าถนัด
ก็เมื่อกี้เห็นมีคนช่วยเอาผ้าคุณทำไมไม่ให้เขาเปิดให้อะ
ก็มีหน้าที่แค่ทำผ้า
อะไรนะ
มีหน้าที่แค่ทำผ้า
ก็เขาหลังก็บอกเขาได้
พี่จะเอาไงกับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาหัว
เป็นใครเนี่ย
มึงเอาไปขอที่อื่นไปขอตรงที่อื่นเลย
ให้ไปที่ไหน โอ้ยผมไม่เคยไปที่ไหนหรอกผมเคยมาแต่ที่นี่
โอ้โหแม่งเอ้ยเฮ้ยไปไหนอะ
คุยข้างหน้าไง
ไม่ได้ไปขอที่อื่น
ไม่เคยไปที่อื่นเคยมาแต่ที่นี่
มีที่ประจำซะด้วยเป็นไรเนี่ย
แขนขาด
แขนขาด ไม่เป็นไรนะแค่แขนขาดถ้าเกิดขาขาดบอกนะเดี๋ยวไปเล่นด้วย
เอ้ย มันไม่ใช่ขาดอย่างนั้นมันแขนไม่ใช่การพนัน
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว นี่ใครเนี่ย
เมีย
เมียเป็นไร
เป็นผู้หญิง
รู้แล้วว่าเป็นผู้หญิงนะเขาเป็นอะไร
อ๋อ
เขาพิการ
ตาบอด
อ๋อตาบอด โอ้เป็นกำลังใจให้นะ โอ้โหกำลังใจให้เปล่า
ไอ้กูต้องมาขนาดนี้ยังไม่ปล่อยอีก
ทำไมต้องจ้องด้วยล่ะ
ไปตึงเนื้อหนึ่งตัวเมียทำไม
เวลาเป็นกำลังใจให้คนมันต้อง กุมมือละกัน
ที่มึงให้กำลังใจกูมึงไม่ข่มกู
โอเคเอาเป็นกำลังใจให้นะ ยื่นมือมาสิทำไมอ่ะ
มึงนี่หาเรื่องกูจริงเลย
ตาบอดมันก็อย่างนี้แหละมันเป็นลำบากต้องให้กำลังใจคนที่ตาบอดเพราะว่าเขาไปไหนก็ต้องมีคนคอยช่วยเหลือ
ใช่
ไม่เป็นไรนะตานี้บอดไม่เป็นไรเอาไว้ตาหน้าว่ากันใหม่
แน่
นี่เนี่ยไปเดี๋ยวตามพี่มา
อ้าวมาพอดีเลยถวายบังคมเชิญเสด็จพุทธเจ้าค่ะ
อิโนไปรับรางวัลเห็นไหม อ๋อไอ้พาไปด้วย ห่างกันไม่ได้พักนี้
นี่
ถวายบังคม
กูจะเคารพเสด็จพ่อกูดีไหมเนี่ย
เคารพไว้เคารพ
เมียตาบอดไง
มือพอจะมีมือว่างอีกไหม ช่วยจูงอีนี่ไปไกลๆผมทีดิ
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ ปัจจุบันนี้กระหม่อมฉันได้พาทหารใหม่มาสมัครฝีมือดีด้วยอยู่ทางพระหัตถ์ด้านซ้ายของทั้งสามพระองค์พระเจ้าค่ะ
คุณแม่
ถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วยพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถอะลูกพ่อ
ตอนนี้ลูกกำลังจะรับสมัครทหารใหม่เดี๋ยวเสด็จพ่อมาดูหน้าตาทหารใหม่พร้อมลูกเลยนะพระเจ้าค่ะ
ได้สิลูก
เสรีพระค่ะสั่งให้ทุกคนเงยหน้าได้
แล้วทำไมไม่สั่งเอง
ก็มึงเป็นทหารองครักษ์มึงก็สั่งสิ
อาหารทั้งหมดทำความเคารพได้
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพระยาค่ะ
เจริญสุขเถิด ไหวเขา
เจ้าหน้าแหก
เฮ้ย
เจ้าหน้าแตก
เดี๋ยว
เ
เฮ้ย เดี๋ยว
ปากกูแตกแล้ว ไม่ด่าเขาเนี่ย
เฮ้ยมึงยังไงเนี่ยสองตัวเนี่ยฮะ กูก็สั่งนั่งสั่งหนาแล้วต่อหน้าพระที่นั่งเนี่ยห้ามพูดว่าฉี่แขกแตกหัวเล่นเจ้าหน้าแหกไปทางหน้าแหก
วิ่งเสรี
โอ้เสียงดังกันจังเลย
มึงลงมาเลย
ไอ้ยอด
ให้กูพูดมากกูเจ็บคอลงมา
ทำไม
เฮ้ย
อะไร
ถึงแล้วถึง
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็น
จะให้ลงไปไหนอ่ะ
พวกมึงขึ้นไปทำไมนะที่
เอ้า
ไอ้ยอด
นี่มันที่ของเรา
เป็นใครเนี่ย
ไม่รู้จักเดินจริงเหรอ
ใคร
เราชัยนรงค์
ชัยนรงค์
เออ
โอ้ชัยนรงค์แล้วนี่ใคร
อันนี้เมีย
ทวีป
แม่ ไม่ใช่พ่อแม่กุ้ง
ทวีปไหนเรายายหลวย
เขา
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ไม่เห็นเขาทาตาไงยายหลวย
ไม่ใช่ตาเขาทรงมาเสีย
เจ้าชื่อเล่นชื่อยายหลวย ตาเขาเป็นอะไรนะ
เอาตาบอด
ทรงเสีย
ทรงพระเสีย นี่คนในเมืองต้องเรียกตาทรงพระเสีย
เจ้าเขาเรียกกันได้ทรงพระเสียพระเนตรบอด
อ๋อ เมียเป็นอะไรอ่ะ
เมียตาบอด
พ่อ
แขนด้วน
ลูก
อันหน้าแหกเลย
ลาออกอยู่ไม่ได้แล้ว
จะเล่าไปไหนอยู่ก่อน
อยู่ไปถ้ากูเป็นใบ้ทำไงอ่ะ จะใบ้ก็อีตรงนี้แหละสัตว์
นี่
ดีจัง
ไม่ได้บอกกฎเรื่องไอ้เสด็จ
บอกไปแล้วพี่ค่ะ
เออ มีชื่อว่าอะไรกันบ้าง
กระหม่อมฉันมีชื่อว่าทาราพะยะค่ะ
ธารา
เรียกกระหม่อมฉันยอดรักพะยะค่ะ
ยอดรัก แล้วคนโน้นอ่ะ
ชื่ออะไรเขาถามชื่อ
บุญเลิศ พระเจ้าค่ะ
เพพระเจ้าค่ะ
เขาเป็นกระเทยเขาพูดอย่างนี้ครับ
อ๋อ รู้จักกันเหรอสนิทไหมน่ะ
อ๋อเมื่อก่อนสนิทเดี๋ยวนี้เลิกสนิทแล้วครับ
ถามเขาให้หน่อยสิ
ว่า
ถ้าเกิดฝนตกเนี่ยไอ้นี่มันจะกระโดดออกมาไหม
ขอเดชะจมูกไม่ใช่อึ่งอ่าง
อ๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
เรายังไม่รู้ ว่าทหารใหม่จะมีฝีมือมากมายสักเพียงใด
พะยะค่ะ
ขอเดชะเสด็จพ่อ
ว่าไงลูก
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ ลูกจะจัดการประลองฝีมือขึ้นมาทั้งทหารเก่าแล้วก็ทหารใหม่โดยที่ลูกเป็นตัวยืนเสด็จพ่อเห็นว่ายังไงดีพระเจ้าค่ะ
ถือว่าเจ้าจะประลองกันหมดเลยเหรอลูก
ทุกคนเลยพระเจ้าค่ะ
อย่างนี้พ่อต้องประลองด้วยไหมลูก
ทำไมเสด็จพ่อ
คือพ่อเห็นเจ้าประลองแล้วมันก็คันไม้คันมือลูกเอ้ย
โอ้ยเก็บมือไว้กินข้าวเถอะ
โอ้ยใจเย็น
อย่าด่าเจ้า
ตีเขาแรงกันเลย
เอางั้น
สั่งสอนให้
เจ้าประลองเลยเดี๋ยว พ่อกับแม่เจ้านั่งดูแล้วกันนะลูกนะ
ได้พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อถ้างั้นทหารทุกคนจงฟัง
เจ้าค่ะ
การประลองในครั้งนี้ เราฟ้าน้อยนเรศจะเป็นตัวยืน กฎกติกา ทหารของข้าสู้แล้วห้ามแพ้ ถ้าหากใครแพ้ถูกตบ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
สักกรินเป็นตัวอย่างให้ทหารใหม่ดู
รับด้วยเกล้า
เสด็จแม่ลูกจะประลองแล้วนะพระเจ้าค่ะ เสด็จแม่ตั้งใจดูดีๆนะ
แม่เขาไม่ไปด้วยแล้วไม่พูดอะไรเลย
คู่แรกจะเป็นองค์ฟ้าน้อยนเรศกับเจ้าสักกริน
สู้ให้เต็มที่
อย่าลืมนะใครแพ้ถูกตบหน้านะ แพ้ คนต่อไปเราจะส่งเสรีเข้าประกวด
ขออภัยพระเจ้าค่ะ
ประกาศเชียร์กูด้วย
พบกับ ดาวตลกนิสัยดียอดกตัญญู
เต็มที่
เป็นดาวตลกคนเดียวครับที่ส่งพ่อไปอยู่วัด ถือศีลภาวนา
ภาวนาถือศีล
น่าสงสารครับดาวตลกคนนี้
เฮ้ย โอ้โหลำ ยังไง
ดาบมันหลวม
ไม่ดีเปลี่ยน
ทำไมไม่ถนัดเหรอเอาวะเฮ้ย เป็นไรกัน
ไม่ดีเลย
เฮ้ย
ขี้โกงนี่หว่าเนี่ย
โกงถือว่าแพ้
โอ้โหเบี้ยวเลย
คนต่อไป เราจะส่งป๋าเลิศเข้าประกวด
บุญเลิศ
ลุงป๊อกไม่มากี่วันแล้วเนี่ย
2 วันแล้ว โอ้ฉายดาบฉายดาบลิเกเทต้องฉายดาบ
โอ้โห นี่
ฉายฉาย ฉาย
ทำไม
แบงค์
เป็นไร เขายอมแพ้หน้ามืดแล้ว
แพ้ง่ายจังเลย
หน้ามืดไปแล้ว
มือฉันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไม่เป็น เอ้า
นี่เป็นจริงหรือแกล้งเนี่ยบอกด้วยนะ
ต่อไป
ไม่เป็นไรเลยอ้าว
โอ้โห
ไม่จับรองเท้าเรา
โดนแต่ว่าไม่เข้าเพราะเขาคือซุปเปอร์แมน
โอ้โห โอ้
ฟิตครับ
วันนี้มาเป็นดุ้นเลย
ดีครับ คึกครับ
ทำไม
วันละสองวันละสอง หลังจากหยุดไป11 วัน นี่2 วันที่ผ่านมาเต็มที่ตลอด ยังค้างอยู่
มันติดอะไรอ่ะ
โอ้โหสุดยอดไหม
ไปซื้อลิโพให้หน่อยดิ
แน่
เป็นอะไร
อดนอน
ไม่ไหวแล้วตะ
ทำไมถึงอดนอน
รู้มากไอ้เหี้ย
แพ้แล้วใช่ไหม
เล่าอะไรให้ฟัง
ไอ้บัดซบ เฮ้ย
ผิดด้าน
ย้อนสอนแล้ว
ผิดด้าน ผิดด้าน เฮ้ย
เฮ้ยแม่งเอ้ย
โหขนาดนี้ตาบอดยังเมินหน้าหนี
สาว
แม่เรา
ฮะ
แม่เรา
ครับ
ยุ่งกับแม่เราได้ไงเสด็จแม่ระวังพระวรกาย
เพื่อนไปแก้หน้าให้หน่อย
ระวังตัวนะ
ยอดรักเข้าประกวดระวัง
โอ้โหมึงเด็กหน้าแหกกันพอดีแล้ว
มึงถือดาบอะไรอย่างนั้นน่ะเข้ามาเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
ไม่มาแพ้ง่ายจังวะ
ทำไมแพ้ง่ายจังหมดมุก ไม่มีหมดมุกด้วย
คนต่อไป เข้ามา
ครับ ครับ เต๋า
ระวังตัวนะเจ้าเขาเก่งมาก
ฮาลา สุดยอดเลย
เฮ้ยฟาบา
แพ้
เฮ้ยเอาเฮ้ยมึงวิ่งไปไงเนี่ยเฮ้ยตามเพื่อนมาดิ
เฮ้ย
ยังไงเฮ้ย
เฮ้ย
มึงยังไงอ่ะเฮ้ย
ไอ้ยอดไอ้เวรไปแล้ว
ไม่รู้
ไปเลยเร็ว
เดี๋ยว เมียกูไปไหนเนี่ย
คนที่ไหน
ฮะ
องค์หญิงตาบอดนี่พระเจ้าค่ะ
หายไปไหนเนี่ย
ไม่ทราบไหมอ่ะ
เฮ้ยไปไหนวะเนี่ย
ดูดิ
องค์หญิง
ดูโผล่รูนู้นนะดูตรงนี้
โอ้โห วิ่งเป็นคนตาดีเลย
มาดิ
ไม่ต้อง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  หัวหน้าไม่ต้องผมเอง ไป
อยากมีรถไหม อยากมีบ้านปะ
คือที่อะไรล่ะ
เอา
เดี๋ยวก็ชื่อซะ
ขอบใจมากที่พาเมียเรามาส่ง
ไม่เป็นไร
นั่งไม่ต้องไปไหนเลยนั่งเลย
เป็นไรอ่ะ
นี่ออกหื่นกามนะ
เมื่อกี้ใครตบกู
เออ
ไม่ทราบไม่ใช่
ใครตบกู
กู
เอ๊ะ
ถ่ายรูปก่อน
โอ้โหแม่ง
มึงจะดังไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวขออีกรูปหนึ่งขออีกรูปหนึ่ง ลิเกไม่ต้องเล่น ถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
ใจเย็น
ขอบคุณครับ
มึงนี่มันเสียงดังจริงๆเลย
ลักษณะออกประชดประชันนะมึงเนี่ยฮะ
ผมไม่ได้ตั้งใจเปล่าฝ่าบาท
ของ
เฮ้ย ไอ้ยอดรัก
คุณชายเอมคำรอดกลับบ้านด่วน
อ้าว
คุณชายเอมคำรอดกลับบ้านด่วนเขาว่างั้น คุณชายเอมคำรอด กลับบ้านด้วย
มึงดูดิ คนไหนลุกคนนั้นอาจจะเอม
ได้ยินเสียงนี้แล้วก็รีบกลับบ้านนะครับคุณชม
จะเอม
ยัง
แม่งหิวข้าวอ่ะ
มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ไป
ถวายพระโคมพระเจ้าข้า
เจริญพร
เขาไหว้เจ้าไม่ได้ไหว้พระ
โอ้ยคุณนึกคำนมัสการไม่ออกด้วย แล้วจะเล่นอะไรกันก็ไม่บอก
มึงอะยอดรักอะ
ใช่
มึงตบหน้ากูทำไม
อ่ะก็พระองค์แพ้พระองค์บอกว่าไงใครแพ้ต้องถูกตบหน้าคนนู้นคนนี้แพ้พระองค์ท่านก็ตบหน้าหมดทีนี้พระองค์แพ้ไอ้ทาราเมื่อฉันรู้ว่าไอ้ทาราไม่กล้าตบพระองค์ฉันเลยตบแทน
เขามีแต่ทำตอบแทน
ไม่มีอ่ะมีตบแทน
ทำไมปากมึงเงาขนาดนี้เนี่ย
ไอ้นี่กินไก่
เฮ้ยเพื่อนมึงเหรอ
ฮะ
เพื่อนมึงเหรอเนี่ยไอ้ธาดาเนี่ย
Yes sir
เก่งนี่หว่า
ครับ
ฝีมือมันดีไม่เบานะ
ปริญญาเอก
ด้านอะไร
ฟันดาบ
ปริญญาเอกฟันดาบเลยเหรอ
อือฮึกำลังทำวิจัยอยู่ตอนเนี้ย
วิจัยเรื่องอะไร
วิจัยเรื่องฟันดาบอะจะแทงตรงไหนถึงจะตายช้าตายเร็วอะไรเงี้ย
โอ้มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่ครับผมเขาต้องรู้ว่าเหล็กอะไรทำดาบดีด้วยเหล็กน้ำพีอะไรเงี้ยทำเหล็กกุชาบอะไร
นี่กูเชื่อเลยนะเนี่ย
เชื่อดิต้องเชื่อเพราะว่ามีวิชานี้อยู่ปริญญาเอกเก่งจัดเลย
มึงนึกจะพูดอะไรมันก็พูดไปเรื่อย นี่ เราเป็นเจ้าเนี่ย
อือฮึ
อายเขา
อายเหรอ
มาแพ้อย่างเงี้ยเนี่ยประชาราษฎรเยอะแยะ แพ้ไม่ได้เป็นเจ้าอ่ะ
มันดีกว่าเราผิดคำพูดเขานะ
เฮ้ยไม่ได้ยังไงต้องรักษาหน้าเราไว้ก่อน
แล้วก็รักษายังไม่หายด้วย
หมายถึงว่าแบบหน้าตาศักดิ์ศรีเราเนี่ย
อ่า
เอางี้นะ สนิทกับธาราถ้าอย่างนั้นอย่าไปบอกใครนะกระซิบกระซิบนะ
จ้ะ
เดี๋ยวจ้างมันล้มมวย เดี๋ยวให้มันแกล้งแพ้
ให้มันแกล้งแพ้
เออได้ไหม
ได้
เดี๋ยวให้มัน1,000
จ้างมันล้มมวย1,000
เออแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้เจ้ายอดรักเนี่ย500
เฮ้ย จริงหรือเปล่า
จริงแต่ว่าต้องเก็บความลับนะ
ตั้ง500นะ
เออ
ไอ้ชาลา1,000แพ้
เออใช่
เสียหน้าด้วยอะไรด้วยนะ
ใช่
ของฉัน500
เป็น1,500
ชาลา1,000
เออ
ได้เลย
ฝากเลยฝากเลยอย่าบอกใครนะ
อาลา
ว่าไงเพื่อน
เจ้าขอสู้อีกหนหนึ่ง
อืม
ถ้าเกิดหนเนี้ยมึงแพ้เขาเดี๋ยวเขาให้มึงเลย500
แล้วจะได้เป็นทหารหรือเปล่า
ได้แน่นอน
หมายถึงว่าประลองใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เออ
แต่ว่าให้เราแพ้
เออ
แล้วจะรับเราไว้เป็นทหารเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ได้ได้ตกลงเพื่อน
เราพร้อมแล้ว
2,000ได้ไหม
ทำไมขึ้นน่ะ
มันบอกว่านอนค้างมาหลายคืนแล้วค่าโรงแรมกินมันไปเยอะมาก
ไอ้ทาราเหรอ
ไอ้ทาราก็บอกฉันเนี่ยแหละ
2,000เลยเหรอ
ใช่
แล้วเดี๋ยวต้องให้ยอดรักอีก500นะ
ก็บอกฉันไม่ได้อะไรก็มันต้องแพ้ไงมันต้องเป็นคนแพ้บอกฉันก็ตายตัว500อยู่แล้วไม่ได้ว่าอะไร
เออรู้แล้ว เป็น 2,500 เลยนะ
ใช่
พอไหมเนี่ย พออยู่ 2,500 ใช่ไหม
จ้ะ
แต่ว่าต้องแกล้งแพ้นะ
ไม่แพ้เลย
เราตกลง
2,000นะ
2,000
300ได้ไหม เจ้าเขาว่าไง
ได้
เอาเดี๋ยวเขาบอกเขาโดนค่าโรงแรมไปหลายวันจัด
ค่าโรงแรมเหรอ
ใช่ออกเย็นเขาไม่ให้ต่อเขาบอกว่าต้องเปิด2 วันไปเลย ว่า
เข้าใจเข้าใจแต่ว่าได้เป็นทหารแน่นอนนะ
แน่นอน
ยังไงก็ไม่มีปัญหา300ก็300
300นะ
มาพร้อมยัง
3,000ได้ไหม 3,000
มันขึ้นค่าอะไรเนี่ย
ค่าโรงแรม
3,000 เลยนะ
ใช่
ไม่พอแล้วนะเนี่ยหมดแล้วนะ
ก็เขารับปากเราไว้แล้วว่า
เป็น 3,500 เลยนะ
ใช่
ของยอดรักอีก500นะ
ก็ของผมฉันก็แค่500ของมัน 3,000
โอ้แพงจังเลยลดไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยลดไม่ได้วันศุกร์ด้วย
พูดถึงอะไรเนี่ย
<laughs> เข้าโรงแรม
3,500 ได้ 3,500 ก็ได้
3,000ทำฟรีได้เปล่า เจ้าเขาบอกโดนปิดห้อง
ตกลงว่าฟรี ไม่มีปัญหาเพื่อนแต่ขอแค่เจ้ารับฉันไว้เป็นทหารก็พอ
อะไรตามนี้นะ
แพ้แต่ว่าได้เป็นทหารใช่ไหม
แน่นอนมึงไปแพ้เขานะ
ฟรี
โอ้แม่งกูก็เดินจังเลยไม่ได้อะไรเลยกู ยังเหนื่อยเลยเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ
ได้
อย่า
เป็นอะไร
พวกท่าน ระหว่างการต่อสู้ถ้าเกิดมันแพ้แล้วอย่าไปตบมันนะ
อ๋อถ้าแพ้ห้ามตบ
ไม่ต้องตบ
ได้เราตกลง
ต่อไปนี้จะเป็นการแก้ผ้า
แก้หน้า
ของทาราและองค์ฟ้าน้อยนาลี
สู้ไหวไหมทารา
ระวังตัวนะพระเจ้าค่ะ
ดูลูกเราให้ดี
การแสดงในครั้งนี้ขอบคุณทางคณะเจ้าภาพ ลิเกยังไม่เลิกไปไหนจะไม่เจอ
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
มีเสือไปด้วย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เก่งมากลูกพ่อ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไอ้ย้อย
ไอ้ยอดไอ้ยอดเฮ้ย ไอ้เวรต่อยไม่ยั้งเลย
แป๊บทุกคนแป๊บพระองค์ท่านเมียอยู่หรือเปล่า
อ๋อไม่ต้องห่วงเราคว้าไว้แล้ว นั่งลงไม่ต้องไปไหน
จะไปอย่างเดียวเลย
เสร็จเลย
ว่ายังไงเพื่อนมึงไปตบหน้าเจ้าเขาทำไมล่ะ
ผมไม่รู้
เฮ้ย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  โอ้โห
เฮ้ย ไอ้ยอดรัก
ชีวิตมึงมีรองเท้าคู่เดียวเองเหรอ ไปแล้ว เฮ้ย
ไอ้ยอดรัก มึงต่อยกูทำไมเนี่ย อ้าว เฮ้ยกูถามมึงต่อยกูทำไม
ของกู
มึงกูกับใครเนี่ย
กูกับมึงนี่แหละ
นี่กูเป็นเจ้านะ
เป็นเจ้าแล้วไงอ่ะ
มึงจะเดินไปไหนเนี่ย
แม่บอกว่าอะไรถอกๆนะ
ถลอกถลอก
ถลอกถลอกระวังขาถลอก
อ๋อกล้วยทอดนั่นไง
บอกให้ขึ้นมา
ไม่ไป
มึงจะเดินไปไหน
เรื่องของกู
ขึ้นมา
ไม่ไป
กูบอกให้ขึ้นมา
ไม่ไป ไม่ไป ขึ้นมา ไม่ไป
มึงไม่มีเสียงมึงก็ขยันตะโกน
ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป
นะครับ
ไม่มา ไม่จ่ายค่าตัว
กำลังไป
โอ้โหแม่มาไวเลย
มาขึ้นมาขึ้นมา
มองหาอะไรมึงมองหาอะไร
แม่มองหาอะไรอ่ะ
เดินดีๆเดินดีๆคนเยอะเดี๋ยวไปเหยียบ
หากล้วยทอดเมื่อกี้เนี่ย
ใครพูด
แม่เขาบอกกล้วยทอดกล้วย
แม่เขาตกใจไง
ใครวะกินกล้วยทอดตรงนั้น
เดินดีๆคนเยอะเดี๋ยวไปเหยียบเขาเข้า
เออระวังระวัง
ขอโทษขอโทษครับขอโทษ โอเค
อ้าว กูให้มึงขึ้นมาเนี่ย
มึงก็ว่าพี่เขาดิ
แล้วกูจะไปว่าพี่เขาได้เป็นคนดู
กูก็จะเดินขึ้นไปอยู่แล้วเนี่ยเขาบอกถ่ายรูปหน่อยรูปหนึ่งรูปหนึ่ง
ถ้ามึงเล่นลิเกอยู่เนี่ยกูให้มึงขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมา
ครับขอบคุณครับ เอาว่าพี่เขาดิเนี่ย
อ้าวกูจะไปว่าเขาได้ยังไงเขาเป็นผู้ชม
กูชมอะไรไม่เห็นชมเลยขอถ่ายรูปบอกขอถ่ายรูป ไม่เห็นเขาชมอะไรเลยเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย แล้วเขาให้ตังค์มึงตั้ง100แล้วก็ถ่ายรูปอย่างเงี้ยเขาก็ให้มึงละทางเลยที่ ลงไปเป็นได้ลงไปเป็นได้แล้วถ่ายรูปอีกมันเสียเวลาลิเก
เขาให้ มันเป็นน้ำใจ
รู้แล้วไงลิเกเขาก็ลองอ่ะได้อีกแล้วมึงได้ตังค์อีกแล้วทำไมวะ
ได้แก้วนะ
แล้วลงไปนี่ต้องได้กันหมดเลยเหรอ
เฮ้ย
เออไม่ มึงเล่นไปเลยตรงนั้นเดี๋ยวกูดูก่อนแม่คนนี้ตื่นยัง
อ่ะทีนี้เลยเสียเวลาใหญ่เลยบาส
ต้องไปปลุกฮะ
ไอ้บาสจัดการดิ
ไม่ยังไงกันเนี่ยมึงสองคนเนี่ยฮะ
ไปที่นะ
ไอ้เต๋าไอ้เบล
อะไร
มึงไม่เกรงใจหัวหน้าเขาบ้างไงเนี่ยฮะ
กูก็เก่งกูก็กลัวมันช้านี่แหละแต่ว่าเขาเรียกให้ตังค์ไง
มันก็ไม่ได้แล้วมึงลงไปกันเขาให้กันลืมๆเนี่ยมึงคิดถึงคนอื่นบ้างไหมฮะมึงคิดยังไงเนี่ยฮะ
เฮ้ย
มึงรู้ไหมเนี่ยฮะมึงลงมาเนี่ยฮะ
โอ๊ย จะเล่นลิเกเนี่ยไม่เล่นกันหรือไง มึงนึกอยากจะลงอยากจะลงมึงเกรงใจหัวหน้าเลยเนี่ย
อ่า อ่าโอเคขึ้นแล้ว
เฮ้ย
ขึ้นไปเลย จิบหายดิมึงจะรีบขึ้นมาทำเหี้ยอะไรกูยังไม่ได้ลงไปเลย เผื่อกูจะได้อะไรมามั่ง ยังมึงไม่เกรงใจหัวหน้าเลยใช่ไหมหัวหน้าเขานั่งหัวโดอยู่เนี่ย
อ้าว
ไอ้เบลมึงดูสิ ว่ามีใครให้กูบ้าง
เป็นภาระจริงๆ
อุ้ย
หัวหน้าครับมันช้าไปใหญ่แล้วเนี่ย
อืม
เฮ้ยมันเสียเวลาเนี่ยเฮ้ย
จะลงไป มันจะเล่นต่อยังไงเนี่ย
ไม่ก็เขาเรียกให้รางวัลไงเราก็ต้องเดินมารับไง
กี่โมงแล้วก็ไม่รู้เนี่ยฮะ เออ ลงไปทำไม
ก็เขาให้รางวัล
มันใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ลงไปกันหมดเลยแล้วฉากมันต้องเล่นต่อ
หัวหน้า ใช่แล้วมันน่าเกลียดเลยลงมาไม่น่าเลยอ่ะลงมา
เฮ้ย
โอ้ไอ้ที่ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ตัวหนุน
ขึ้นมา
อันนี้ยอนขึ้น
เอาละเอาละลูก
ขอบคุณนะครับ
พระเจ้าเสด็จพ่อ
ฝีไม้ลายมือเนี่ยเก่งๆทุกคนเลย
เป็นไงบ้างคุณเจ้าค่ะ
พ่ออยากจะให้เจ้าเนี่ยรับทุกคนเอาไว้นะแล้วก็ไอ้ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์อะไรเนี่ยก็แล้วแต่เจ้า นะแต่ว่าเดี๋ยวหมดหน้าที่พ่อและแม่เนี่ยเดี๋ยวจะพาแม่เจ้าไปเข้าพักก่อน
เราได้กล้าพระเจ้าเสด็จพ่อ
พ นารายณ์
เป็นภาระของลูกหลานจริง
นี้ให้เป็นหน้าที่ของลูกเขานะเดี๋ยวเราไปเข้าพัก ไป ตามพี่มา
อ่ะ เออ
แล้วช่วย
คุณหญิง
กัน
ไปเดินดีๆพี่เดินตามอยู่ตลอด
เฮ้ย
เอ้ย
เห็นไหมเนี่ย
ใครนำใครวะเนี่ย
บอดยังไงจุงผัวตาดีเข้า พี่ขึ้นไปก่อนเลยพี่แก่แล้วขึ้นไป
ได้เรื่องไหมเนี่ยฮะพวกมึงเนี่ย
มาขึ้นมา
เดี๋ยวแป๊บนึงกำลังส่งลิเกขึ้นอยู่
ขอเดชะ
เบลดิเบลตามมา
โอ้โห
เฮ้ย
ขึ้นไปดิขึ้นดีๆขึ้นดีๆเอาไปจับพี่ก็ขึ้นไป
เห็นหลวงฤทธิ์
อ่ะเดี๋ยวก่อนรับกูด้วย
รับเบลดึง
รับด้วย
เออ ขึ้นมาดิ
ขึ้นไปเร็วๆ
ไอ้จอน นักไข่ปะเนี่ย
นั่นใครนะ
นั่นใครน่ะ
เออ
โอเคกูทุดงหมดแล้ว
ทำไมไม่ขึ้นมา
สิ ชาติเอาไปนั่นไปมองอะไรกันเฮ้ย หาอะไร ทำอะไร
อ๋อ
เดี๋ยวรัก ทำอะไร
ไฟมันโลด
ขอให้ถูกช่างไฟไปแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูดมันไปดูดคนอื่นเขา
ขอเดชะ
เดี๋ยวไฟดูด ไม่มีใครเล่นกูเลย
เออขอโทษไม่ได้ฟัง
กูก็ไม่รู้ว่าใครจะเล่นกูก็ไม่กล้าพูด
เออเอานี่อะไรไฟดูด
ไม่เล่นแล้ว
<laughs> แล้วงอนด้วย
ที่น้อยใจอีกเอาล่ะทานทุกคน ธาดาเมื่อสักครู่นี้ ข้าเพียงอยากทดลองฝีมือเจ้าเฉยๆข้ารู้แล้ว
ไม่อยากค่ะ
ว่าฝีมือเจ้านั้น มีมากสักเพียงใด นับว่าสักกรินตาถึงที่ไปนำตัวธาดาเข้ามาเป็นทหารภายในเมือง
เจ้าค่ะ
วันที่ข้ารอคอย คงจะได้มาถึงในวันนี้
มึงบอกเมียมึงนี่มาแดกอะไรฉากนี้เนี่ย
ปล่อยไว้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวกลับศาลพระการแล้ว
คนไม่ใช่ลิง
ตอนนี้ศัตรูของข้า นั่นก็คืออธิราชราชา อย่างที่เจ้าเห็นธาดา พ่อกับแม่ข้าต้องโดนสิ่งใดบ้าง ในเมื่อมีทหารดี อยู่ทั้งซ้ายและขวา งั้นวันนี้พวกเจ้าจงรับคำสั่ง ยกกองทัพมุ่งหน้าเข้าสู่พรหมนคร สักกรินทัพหน้า
พระเจ้าค่ะ
ธาราทัพหลัง
พระเจ้าค่ะ
ตัดหัวอธิราช เพื่อลบรอยแค้นของข้าให้ได้ แต่จำเอาไว้ว่าทหารกูฟ้าน้อยนเรศ ยามรบห้ามแพ้ ถ้าหากใครแพ้กลับมา ตาย
รับได้เก้า
รับด้วยเกล้า
น้อมรับพระบัญชาพะยะค่ะ
คันวันนี้เลิกเคเบิกพลรบ ปืนลั่น ควันตลบ โกลาหล
เรื่องแรงแพลงฤทธิ์ ออกเรืองนน เข้าผจญผ่านผู้ หมู่ภัยด
ไปเถิดธาราทำหน้าที่ของเรา
ี
ไป